มีความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งหนูอยากชิมกาแฟสีเลศ
โอเค
เพราะว่าตัวไฟเบอร์เคยชิมแล้ว
มา
อ่าได้เลยค่ะเดี๋ยวบะหมี่แล้วก็ต่อด้วยกาแฟ
ใช่ปะ
ชิมแล้วชอบมากกินกินอยู่สี่ห้าวันหมดแล้ว
เธอจะรับฟังฟังแล้วเธอ
โป๊ะ
มาแล้วเร็วมา
บะหมี่แล้วอะไรต่อนะ
ขายแบบชิวๆ
บะหมี่บะหมี่
บะหมี่นี่เธอซองนี้ฉันชอบมากเมื่อวานฉันอยู่ฉันทำซองนี้
สีชมพูเหรอ
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
มีของพี่อาร์ต
มันคือมีแบบมีเหมือนแบบผงเนยอันนี้เหมือนมีเนยอะเนอะอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
อันนี้เป็น spicy
ใช
มันคือคาโบ่นา
โอ้
carbonara
ร่า
ชอบ
spicy carbonara วันนี้มีสินค้าพี่อาร์ตมาด้วยค่ะ
อันไหนคะ
spicy คาโบนาร่ามึงเอามาวางรวมกันเลย
เพราะว่าน้องหมารออยู่
โอ้ได้เลย
โน้ตกับพี่เปิ้ลอุตส่าห์เอาไว้ก่อน
มาลูกมา
เอามาพี่อาร์ต หรือตบพี่อาร์ตต่อมาเฟียไหมคะ
มาลูกมาเอาเอามากินบะหมี่มาเฟียเลย
โอเค
เออ
มาเฟียต่อมาเฟีย
อ่ะบะหมี่นะคะตอนนี้มีโปรแปดซองนะคะจากปกติสามร้อยสิบสองตอนนี้เหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า
แปดซองนะเหลือสองเก้าเก้าใช่ไหม
แปดซองสองเก้าเก้าแปดซองสองเก้าเก้า
ใครเป็นแฟนบะหมี่มาเฟีย
นี่อันนี้คือรสเผ็ด
พี่บีมเมื่อไม่มีเธอร้องไปหรือยังคะไอ้หนูลูกอันนี้อันนี้ไลฟ์ขายของลูกไม่ได้ไลฟ์ร้องเพลง
พี่บีม
ร้องไปเจ็ดรอบแล้ว
มึงใจเย็น
รสเผ็ดใครยังไม่เคยลองกับ spicy คาโบนาร่าผสมกันอร่อยมาก
ไอ้หนูพักก่อนลูก
ในวันที
ฟ้ามีเพียงแค่สีเทาความเหงามันกินในใจ
่ มันกินในใจเลย
เมื่อโลกใบเดิมมันกว้างเกินไปเมื่อไม่มีเธอ
มึงไปมึงไปดีข้างหน้านู่นดีข้างหน้า
มีสามรส
เมื่อยังไม่รู้จะไปทางไหนดี
ไปนั่งห่างๆไป
ชีวิตที่มันขาดเธอ หมดเรี่ยวแรงไม่มีแสงส่องใจทำไมต้องทำเสียงใหญ่ด้วย เมื่อตัวคน
ในวันที่ฟ้ามีเพียงแค่สีเทา
คละไปจากคละไป แปดห่อสองเก้าเก้า
ความเหงา
ความเหงามันกินในใจ
ใช่ไหม
ทำไมร้องเพราะขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
โลกใบเดิมมันเจ็บ
แปดซองคุ้มกว่าสามซอง
มันกว้างเกินไปเมื่อไม่มีเธอ
รวบไปนะคะ
ก็ยังไม่รู้จะไปทางไหนดี ชีวิตที่มัน
ชีวิตที่มัน
อ๋อได้เลยค่ะไปอยากได้แบบไหนมากกว่าน้อยกว่ากดในตะกร้าได้เลยจ้ะ
มันหมดแรง
สองเก้าเก้านะคะกด
ไม่มีแสง
แห่งใจ
เหมือนมาดูคอนเสิร์ต
อันนี้คุยกับใครอ่ะ
อันนี้ก็ตั้งใจขาย
เฮ้ยจะไปทำกับพี่อ้นแบบนี้
ฉันคุยกับลูกค้ามี
อย่าทำกับพี่อ้นแบบนี้
รักรักรักเขา
อืม
กดตะกร้าได้เลยนะบะหมี่มาเฟียใครที่เป็นแฟนบะหมี่มาเฟียแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวพ่อแม่มาเดี๋ยวพ่อแม่มา
เปิดร้านโชห่วยวันนี้
คุณเป็นนัก
ใช่จ้ะ
คุณเป็นนักร้องไหมคะร้องเพราะมากอยากเป็นอยู่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะทำอาชีพรับจ้าง employee employer ค่ะ โอเคไหมคะ
ใช่เขาจ้างมารองก็คือรองนะจ๊ะพี่กี้
ใช่เวลาทำพาสปอร์ตเขาถามว่าอาชีพอะไรแล้วพวกเราพิมพ์ว่า employee
กดแล้วค่ะขอบขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ employee
วันนี้คือแปดห่อ
ไม่อยากให้เธอรู้ไหมเธอโดยโบราณได้ไหม
แปดห่อสองเก้าเก้าจากราคาปกติ
อาจจะเป็นทุกข์
เอาได้ครับ
สามร้อยสิบสองเลยนะ
แปดห่อสองเก้าเก้ามึงกินกันไปเลย
อิ่มๆเลยอะห่อเดียวกินสองคนก็ได้ เอา spicy ผสมกับ หนึ่งก็ได้หรือ spicy carbonara ผสมกับ ศูนย์จุดห้า ก็ได้
อาจจะผิดหวัง
พี่บีมพี่บีมคือนักร้องครับ
แต่ยังมีรอยยิ้ม
แต่ยังมีรอยใครนะพี่ใหม่เหรอ
ให้เธอเรื่อยไป
อ่ะใช่
ข้างในจะร้อนจะรน
เอาแสงส่องเขาสิคะ
สวยมาก
ทนทุกข์เพียงใด ยังอยากจะยิ้มให้เธอ
หันข้างหน้าดิหันข้างหน้าเออ
ก็ไม่
ก็ไม่เคยคิด
ว่าจะร้องเพลงนี้
อยากให้เธอ
เขาขอเพลงพี่ตินา
ข้างใน ที่แท้ มึงร้องด้วยสิเสียงหมอ
มันเป็นอย่างไร
เพราะความที่รักเหลือเกิ
โอ้โหเสียงนี่
น ไม่อยากทุกข์
เมินไป แค่เพียง
มีอีกไหมอะอยากถือบ้างอะ
ชื่นใจ เกินพอ
มีปะพี่
อ่ะไป
แม้ตอน
แม้ตอนพบกัน
ฉัน
ฉันทำร่าเริง
แต่รู้ไหม คิดอะไรอยู่
กลับมาล้มตัวลงนอน
ลืมตังเลยล่ะ
กอดหมอนน้ำตาพราง
ตาบวมแล้ว
อยากเป็นเหมือนคนที่เธอ
เดี๋ยวพ่อมาลูกไอ้หนู
ชู
พ่อไปคุยกับแม่ดอยสัน
หลอกเข้าไปเรื่อย
เออเดี๋ยวพ่อมาลูกกดตะกร้าก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
บะหมี่มาเฟียตอนนี้หนึ่งซองเท่าไหร่นะ
นักร้องในตำนาน
หนึ่งแพ็คเท่าไหร่
แปดซองดีที่สุดตอนนี้แปดซอง
แปดซอง
แปดซองแปดซอง
ดีที่สุดใช่สองเก้าเก้า
แปดซองคุ้มสุดนะทุกคนกดได้เลยเวลาหิวนะวันก่อนฉันหิวมากฉันใช้ซองนี้เลยสีชมพูโคตรอร่อยเลย
spicy carbonara
ใช่ต้มกับน้ำประมาณ สามถึงสี่ นาทีแล้วขึ้นมานะก็ใส่เครื่อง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 ปรุงรส อร่อยมาก
สั่งแล้วขอบคุณค่ะ มึงเชื่อกูบะหมี่มาเฟีย
เพลงพี่ตินาเพลงอะไรดี เพลงพี่ตินาร้องดีหัวใจขอมามะ
สโลแกนสโลแกนบะหมี่มาเฟียคนกินตายคนคายรอดค่ะ
ร้องไงวะ เธอ
กดแล้วกดตะกร้าจ้า
ใจ
กับคนใจร้ายสักคน
เออ เขาเอาสคีของผู้หญิงเลยก็ได้เพราะว่า
ร้องขอแรงลุงเอ
โอเค
ไม่ต้องกลับคืนมาเลยจากไปแล้วไปเลย
เขาเจ็บ
เฮ้ยเงียบ
มา จำทุกคุณ
ทำไมตกท้องร่องอ่ะ รสเผ็ดอ่ะ
บวก
ศูนย์จุดห้า
ฮะ
บวกบวกหนึ่งจุดห้า
กับหนึ่ง
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่งกับศูนย์จุดห้า
เผ็ดมากกับ ศูนย์จุดห้า เผ็ดน้อยจ้ะ
อย่าไปเสียน้ำตาให้บางสิ่ง
บวกหนึ่งกับศูนย์จุดห้า ที่มันไม่กลับคืนมา
ที่สุด
เฮ้ยอะไร
ยิ้มยิ้มทำไมทุกคนอยากฟังยิ้มยิ้มหมด
อะไรอะไรอะ มา โอ้ยยอดเดินยอดเดิน
เฮ้ยหมาอื้อมาแล้วหมาอื้อ
อะไรอ่ะ